สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับก็ช่างเป้นะครับวันนี้มาทำ iPad นะครับผมมาสรุปงานนะครับอาการของเครื่องนี้ เครื่องนี้นะครับเป็น iPad Pro 9.7 นะครับเป็นตัว Gen 6 เนาะ อาการที่มาเนี่ยก็คือเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ไป1ตัวนะครับผม ก็คือตัวนี้ เป็น พอร์ตชาร์จนะครับ ตอนที่มาเนี่ยมันมีคราบไหม้มานะครับ ตรงนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยน ตัวพอร์ตชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่า นี่นะครับ ขึ้นรูปเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ 5% โอเค เดี๋ยวจะลองถอดแล้วก็เสียบใหม่นะครับ สลับสักสองด้าน ถอดตอนนี้รูป สายชาร์จหายไปแล้วนะครับแล้วก็ทำการเสียบ แล้วก็ลองสลับฝั่งดูนะครับ ชาร์จทั้งสองฝั่งนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเปลี่ยนเนี่ยก็ เป็นการบักคีนะครับตัว พอร์ตชาร์จตัวนี้ ผมโฟกัสให้ดูนะครับ จะเป็นการบักคีนะครับ ก็ค่อนข้างใช้เวลาเลยนะครับในการเปลี่ยนแต่ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้า ลูกค้าท่านไหนนะครับมีอาการชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับก็ ลองมาให้ทำการตรวจเช็คดูก็ได้ครับเผื่ออาจจะเป็นแค่ตัวสายนี้ไม่ได้เป็นถึงกับตัวบอร์ดนะครับผม โอเคช่างเป้ก่อนจากไปนะครับก็ขอฝากร้านสมายทีด้วยนะครับร้านสมายทีเนี่ยมีทั้งหมด5สาขานะครับมี Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ The Mall บางกะปิแล้วก็อยู่ที่ ประเวศนะครับสำนักงานใหญ่ของเรากันนี่เอง โอเคครับงั้นวันนี้ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ